สวัสดีครับ มาพบกับร้านรุ่งเรืองทรัพย์เกษตรไทยนะครับ มื้อนี้หลังออกจากผ่านพ้นมื้อออกพรรษานะครับ เฮามีโอกาสมาส่งปุ๋ยขี้ไก่นะครับ มื้อนี้มาเอง มาเอง ขับรถเองมื้อนี้ มาส่งรถกระบะนะครับ 200 กระสอบนะครับ จุดนี้ 100 กระสอบนะครับ ลงสองจุดนะครับ ฝนตก ฝนตกครับพี่น้อง มื้อนี้ฝนตก ฝนตกเมื่อคืน เพิ่นสั่งมื้อวานนะครับ พอดีก็ได้มีโอกาสมาพบปะพี่น้องนะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ในเขตพื้นที่ใกล้เคียงของร้านนะครับ ห่างประมาณ 60 กิโลครับ ห่างจากร้านรุ่งเรืองทรัพย์เกษตรไทย เฮาก็มาส่งให้ลูกค้าฟรี เพราะว่าเพิ่นสั่งไป 350 กระสอบนะครับ เบิ่งทางครับพี่น้อง เมื่อคืนฝนตก ฝนตกแฮง เมื่อคืนเบิดคืนว่าซั่น ลูกค้าว่าหนทางถนนเปียกชุ่มน้ำนะครับ เอาจิบลงอีกจุดหนึ่งนะครับ 100 กระสอบนะครับ รถกระบะครับ รถกระบะบรรทุกได้ 4 ตันนะครับ นี่ครับ ลงสวนนี่ เรื่องน้ำพี่น้อง โอ้ ฝนตก ฝนตกแฮงครับ ฝนตกแฮง เพิ่นสีให้ลงแล้ว สิลงหม่องนี้เด้อ ที่นี่ครับ ลง 100 กระสอบนะครับ ฝนตก ถ้าอยู่บัดนี้ก็สิเบิดแล้วเนาะ เบิดคิดว่า นี่ก็ย้ายแล้วนะครับเนาะ มื้อนี้ ครับ เฮาลงเรียบร้อยนะครับ กลับแล้วนะครับ บัดทีนี้ อีกเที่ยวหนึ่งครับ อีกเที่ยวหนึ่ง 150 กระสอบนะครับ เพิ่นสั่ง 350 นะครับ เฮาสิเดินทางกลับแล้วครับ มานี่ ลงเรียบร้อย ขอบคุณลูกค้านะครับ พื้นที่ของจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ที่อุดหนุนนะครับ ปุ๋ยขี้ไก่แกลบของเฮานะครับ จัดส่งฮอดไฮ่ฮอดสวนครับ จังซี่ล่ะครับ เบิ่งพี่โลดพี่น้อง หนทางสิลำบากปานใด เพื่อพี่น้องเกษตรกรของภาคอีสานเฮา เฮายินดีบริการครับ ครับ ราคาพูดคุยกันมา ราคาน้ำมันตอนนี้ถึงแม้จะแพงครับ ราคาลิตรละ 30 บาท เฮาก็ส่งให้ลูกค้าฟรีนะครับ ในระยะทางบ่เกิน 50 กิโลนะครับ แต่ว่าบางพื้นที่นะครับ เพิ่นสั่งหลายนะครับ เฮาก็ส่งให้ฟรี 300 400 กระสอบ บ่ว่าสิเป็นตั้งแต่ 60 70 กิโล เฮาสามารถส่งให้ฟรีนะครับ ได้นะครับ เป็นส่วนลดของแถมกันไปนะครับ นะครับ ลูกน้อง ผู้ใดสนจิตสนใจติดต่อกันเข้ามาได้นะครับ บ่ว่าสิเป็นทางเพจ ทางเบอร์โทร โอ้ ทางขลุกขลักแหน่จักหน่อยนะครับ <laughs> นะ ต้องขอโทษขออภัยนะครับ ถ่ายคลิปอาจจะบ่นิ่งนะครับ เป็นการสดๆ ครับ บ่มีการปรุงแต่งนะครับ ให้ลูกค้าเบิ่งโลดพี่น้องนะครับ ฝนตกปานใด ฝนตกก็ได้แข่ง น้ำแก่งก็ได้ลุยนะครับ พี่น้อง จั่งซี้ละ ชีวิตคนขายขี้ไก่นะครับ บางเทื่อบางคลิปบางงานเฮากะบ่ได้ถ่ายนะครับ ผมบ่ได้ไปนะครับ ครับ เฮากะเดินทางออกมานะครับ จะเข้าร้านแล้วนะครับ ออกจากไปส่งลูกค้าเรียบร้อย บางคลิปเฮาก็บ่ได้ไปเนาะ บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเกษตรกร หรือว่าแฟนๆ นะครับ FC นะครับ ผู้ติดตามของร้านรุ่งเรืองทรัพย์เกษตรไทยตลอดเลย
อีก 300 เมตร เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลข 2039
ครับ มื้อนี้ก็มีโอกาสได้ส่งหลายพื้นที่นะครับ บ่ว่าสิเป็นทั้งจังหวัดอุดรธานีนะครับ จังหวัดขอนแก่น กาฬสินธุ์ สารคามนะครับ อาจจะช้าไปบ้างนะครับ บ่กี่ชั่วโมง แต่ต้องขออภัยลูกค้าไว้ก่อนนะครับ เพราะว่ามื้อคืน
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลข 2039
มื้อคืนฝนตกนะครับ เลยก็เลื่อนการจัดส่งไปบ้างนะครับ กับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เป็นการ เขาเอิ้นว่าไล่ถ่ายทำนะครับ การจัดส่งนะครับ ของพื้นที่
ขับต่อไปบนถนนหมายเลข 2039 อีก 4 กิโลเมตร
มาเบิ่งนะครับ การจัดส่งนะครับ คิดว่างๆ นะครับ ได้อยากถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนะครับ รูปแบบการจัดส่งของเฮานะครับ ราคาขนาดนี้นะครับ คุ้มค่าราคาเงินแน่นอนนะครับ บางคนถามว่าขั้นต่ำจัดส่งนี่เท่าใดนะครับ จัดส่งนะครับ ขั้นต่ำจัดส่ง 100 กระสอบนะครับ ในพื้นที่จังหวัดกาฬสินธุ์ จังหวัดมหาสารคาม หรือว่าจังหวัดใกล้เคียงนะครับ แต่ว่าบางพื้นที่นอกเขตระยะทาง 50 กิโลเมตรขึ้นไปนะครับ ขอบวกราคาขนส่งของลูกค้านะครับ 100 กระสอบนะครับ ขอค่าขนส่งนะครับ 100 200 นะครับ ลูกค้าเพิ่นใช้ของเฮาแล้ว เฮาก็อยากให้เพิ่นได้ของดีๆ นะครับ ราคาถูกๆ นะครับ แล้วติดตามชมกันไปต่อไปนะครับ คลิปต่อไปนะครับเฮาสิไป จังหวัดใดนะครับ ไปพื้นที่หม่องใด นะครับ ฝากไว้ในเด้อครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับเฮาสิเดินทางเข้า ลานขี้ไก่ของรุ่งเรืองทรัพย์เกษตรไทยของสาขามหาสารคามนะครับ ต่อไป นะครับ ครับ